แม่ฉันอยากอาบน้ำกับแม่
我要和你一起洗。
ลูกคนนี้
你这孩子。
เสียงนี้ฟังเพราะจริงๆ แม่ ทำไมถึงมาได้ล่ะ ใครให้คุณออกมา
谁让你出来的？
แกรู้ไหม
你知不知道被人看到
ถ้าให้คนเห็นจะเป็นยังไง
会是什么后果？
อ้าเจ็บเจ็บเจ็บ
小姐
คุณผู้หญิงและคุณนายอาบน้ำ
夫人洗澡你都敢偷看，
แกยังกล้าแอบดู ฉันจะไปคลอดแกได้ยังไง
这么个变态儿子！
ลูกชายประหลาดแบบนี้ ฉันจะทำร้ายแก ใครให้แกออกมา ทำร้าย ทำร้าย ทำร้ายฉันจนตาย ฉันมีชีวิตมา20 กว่าปี ฉันไม่เคยแม้แต่สัมผัสมือผู้หญิง ฉันยังไม่เคยสัมผัส ตอนนี้ฉันมองยังไม่ได้เลยเหรอ ถ้างั้นฉันมีชีวิตอยู่ไปทำไม อ้า แกแอบดูภรรยาและลูกสาวคนอื่น แกยังมีเหตุผลเหรอ
有理了，
แกอย่าลืม ครอบครัวเหยาเป็นผู้มีพระคุณกับเรา นั่นเป็นผู้มีพระคุณของแก ฉันไม่สมควร ฉันเป็นแค่เด็กไม่มีพ่อ ไม่มีบ้าน กินไม่ไหวไปโรงเรียนไม่ได้ ต้องทำงานกลางวันกลางคืน ในห้องใต้ดิน ใช้ชีวิตเหมือนหนู
来，
你看他在捡垃圾呢。
เด็กไร้ญาติ เก็บขยะ ไม่มีพ่อที่รัก ไม่มีใครดูแล เหม็นหึงไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครสนใจ ฮ่าฮ่าฮ่า เซียวหาว แม่จะไม่ให้ลูกต้องลำบากอีกแน่นอน จะไม่ให้เธอต้องทนทุกข์อีก งั้นเธอระวังหน่อยนะ ถ้าถูกจับได้จะต้องติดคุก
被发现是要坐牢的。
ขอโทษครับ คุณผู้หญิง คุณหนู ลาก่อนคุณโจ
妈妈，拜拜。
ฉันคิดว่าฟางจือหาวจะตั้งใจกว่านี้ ไม่คิดเลย เขาใช้ช่วงเวลาที่บ้านไม่มีคนทุกครั้ง ใครขโมยถุงน่องของฉัน คุณผู้หญิง ไม่มีอะไรใช่ไหม ถุงน่องที่เพิ่งซื้อเมื่อ2 วันก่อน ก็หายไปเลย แล้วยังมีเสื้อชั้นในเก็บสรีระของฉันด้วย ขอโทษครับคุณผู้หญิง เมื่อวานมีแมวป่ามาที่นี่ ฉันยากมากกว่าจะไล่มันออกไปได้ คุณโจ นี่ คุณโจ คุณหนูคุณไม่เป็นไรใช่ไหม นี่คือ โอ้ฉันเป็นหวัดในช่วงนี้
我这几天感冒了，
ยังไม่มีโอกาสจัดการเลย ฉันจะจัดการเดี๋ยวนี้เลย ซินอีออกมาหน่อย พรุ่งนี้เราจะไปท่องยุโรป7 วัน จะนัดไปฉลองวันเกิดให้เธอเป็นอย่างไร ดีมาก วันเกิดของลูกสาวสุดที่รัก แน่นอนว่าต้องเตรียมให้ดี ก็ถือว่ายืนยันแบบนี้เลย พรุ่งนี้ก็ออกเดินทาง ท่องยุโรป7 วัน ดีมากๆ ท่อง7 วัน งั้นฉันจะสามารถทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของผมพอดี ผมจะเรียกพวกพี่น้องทั้งหมดมา จัดเต็มหน่อย เฮ้เกาเจี้ยน ผมฟางจือหาว ตอนนี้ผมเป็นลูกเขยของเหยาแล้ว
姚家的女婿了。
พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของผมนะ คุณเรียกพวกพี่น้องมาทั้งหมด มาที่วิลล่าของผมมาเล่นกันเถอะ แม่โจ สัปดาห์นี้รบกวนคุณช่วยดูบ้านนะ ห้ามไม่ให้คนที่น่าสงสัยเข้ามา คุณเหยาสบายใจได้ ไปเถอะ
走吧。
ไปวิลล่าของเศรษฐีกันเถอะ ไปเข้าวิลล่าของเศรษฐีกันเถอะ ฮ่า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  แก้ว พี่น้อง อายาห้าวโกฮ่าฮ่าฮ่าห้าวโกพี่น้อง สบายดีไหม ไม่ได้เจอกันนาน ห้าวโกได้ยินว่าคุณเป็นลูกเขยของเหยาแล้ว จากนี้ไปต้องเรียกคุณว่านายฟาง ฮ่าฮ่าฮ่าได้ยินว่าลูกสาวของเหยา มีความงามที่งามล่มเมือง คนข้างนอกอยากจะเห็นหน้าก็ยาก จริงๆแล้วอิจฉาห้าวโกนะอันนั่นอะไรนะ เข้าไปนั่งเถอะ ดีดีดีฮ่าฮ่าฮ่า ป่ะซื่อหาวทำไมถึงพาคนมาขนาดนี้ ถ้าอยู่จงรู้เรื่องนี้ จือหาวทำอะไร จือหาว คืนที่ผ่านมาฉันพูดกับเธออย่างไร เธอจะเรียกคนมากมายแบบนี้ได้ยังไง มาที่วิลล่า เอาเธอที่บ้านก็ไม่มีใครอยู่แล้ว ฉันแค่เล่นๆจะเป็นอะไรไป ไม่ได้ ให้พวกเขารีบไปเถอะ ถ้าใครจากตระกูลเหยารู้เรื่องนี้ เราสองคนจะต้องติดคุก ตระกูลเหยา เธอรู้แค่ตระกูลเหยา ตระกูลเหยาสร้างรายได้มากมาย ให้เธอสักกี่บาท เธอดูเถอะว่าเธอนั้นจนขนาดไหน เธอจะพูดแบบนี้ได้ยังไง ทำไมฉันพูดไม่ได้ เพราะเธอจน ดังนั้นลูกชายที่เธอมี จะต้องอยู่ไปตลอดชีวิต ในห้องใต้ดินเป็นหนู ฉันทำบาปอะไรในชาติก่อน ถึงได้มีแม่ที่ไม่มีความสามารถแบบเธอ จือหาว โจหงเหมยฉันบอกเธอ วันนี้เป็นวันเกิดของฉัน นี่เป็นโอกาสที่ฉันรอคอยอย่างยากลำบาก ฉันจะต้องสนุกสนานกับช่วงเวลานี้ให้เต็มที่ ถ้าเธอทำให้ฉันขายหน้าต่อหน้าเพื่อน ชีวิตนี้ของฉันจะไม่มีใครยอมรับคุณเป็นแม่ ฉันรู้แล้ว แม่ฉันลืมเอกสารไว้ที่บ้าน เธอนี่นะ จริงๆแล้วทำให้ฉันไม่สบายใจเลย สามี เธอเข้าไปเช็คอินก่อนรอเราที่นั่น ฉันจะพาซินอีกลับไปเอาเอกสาร ฝึก ห้าวกบ เมื่อกี้คือ สวัสดี แม่บ้านที่บ้าน ไม่มีอะไร ไม่ต้องสนใจเธอ เธอเห็นไหม ฉันบอกแล้วใช่ไหม งั้นห้าวกบจะโกหกเราได้ยังไง พวกเขายังคิดอยู่ว่าห้าวกบลูกเขยของเธอ มันเป็นของปลอมนะ เอานั้นไป พาเพื่อนๆไปดูสิ่งที่เห็น อะไรคือความหรูหรา อะไรคือความสง่างาม ดี เลือกได้ตามสบาย เสื้อผ้าสวยมาก ห้าวกดสุขสันต์วันเกิด แม่ เกิดอะไรขึ้น ฉันรู้สึกกระสับกระส่ายเล็กน้อย ความรู้สึก ช่วงนี้โจแม่บ้านดูแปลกๆ ที่บ้านมีโจแม่บ้านจัดการ น่าจะไม่มีอะไรหรอกนะ ไปบ้านหลังใหญ่ของเศรษฐีกันเถอะ โจผู้ดูแลขับเร็วๆหน่อย แม่ นี่คือ เกิดเรื่องแล้ว ก็คือเจ้าของที่นี่ ทุกอย่างที่นี่ เป็นของฉันทั้งหมด ฟังจือหาว เธอก็ควรหยุดได้แล้วนะ คุณพูดว่าอะไร พอประมาณ คุณเป็นแม่บ้านเหม็นหึ่ง คุณมีสิทธิ์อะไร พูดกับพี่หาวแบบนี้ได้ยังไง นั่น คุณ ไปเอาตัวนั้นมา ที่มีค่าที่สุด เอาไว้อายุ100 ปีออกมา ฉันจะดื่มกับพี่น้องของฉัน ไม่เมาไม่กลับ ฮ่าฮ่า น้องหาว คุณยังทำอะไรอยู่ คุณแม่บ้านเหม็นหึ่งคนนี้กำลังอึดอัดอยู่ที่นี่ เชื่อไหมว่าฉันจะตีคุณ น้องหาว อ้า พี่หาว พี่หาว ตีได้ดี แม่บ้านแบบนี้ที่ไม่เจียมตัว ก็ควรตี มาชนแก้วกัน มาดื่มกัน นี่มันอะไร นี่มันเกิดอะไรขึ้น ใครอนุญาตให้พวกอันธพาลนี้เข้ามาในบ้านของฉัน ยังใส่เสื้อผ้าของบ้านฉันอีก ใช้ของในบ้านของเรา รู้ไหมว่านี่คือที่ไหน พี่หาว ผู้หญิงคนนี้มาจากไหน ยังดูดีมากเลยฮิฮิ มานี่พี่จุบหน่อย คุณคิดจะทำอะไร บุกรุกที่อยู่อาศัย ทำลายทรัพย์สินของคนอื่นตามใจชอบ จะต้องติดคุกนะ ของเก่า ดูคุณแต่งตัวดีจัง ไม่เจียมตัว ที่นี่คือวิลล่าของเศรษฐีเหยา งานวันเกิดของเราฟางจือหาว ฟางจือหาวคือเขยของบ้านเหยา พวกคุณเป็นผู้บุกรุก
姚家女婿，
คุณ เขยของบ้านเหยา เราไม่รู้หรอก พวกคุณไม่สำคัญอะไร ยังมีสิทธิ์รู้ด้วยเหรอ ฟางจือหาวคือพี่น้องของเรา หลังจากนี้ ถ้าเหยาเห็นเรา ต้องเรียกว่า คุณ ฉันจะดูว่า เขยของบ้านเหยาที่โผล่ขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผล เป็นใครกันแน่ เอาเหล้ามา เฮ้อเฮ้อเฮ้อฟางจือหาว ฟางจือหาว สองคนนี้จะไล่เราทิ้ง ฉันคือเขยของบ้านเหยา ใครกล้าบุกรุก ใครกล้าบุกรุก โย สาวสวย ฮ่าฮ่าฮ่า คุณคือบ้านเหยา เขย เออใช่ ฉันคือ เขยของเหยาเจี้ยนซิง สามีของเหยาซินอี เจ้าของบ้านเหยาในอนาคต เจ้าของบ้าน ฮ่าฮ่าฮ่า คือพวกคุณสองคน มารบกวนความสุขของฉันกับพี่น้อง ไปให้พ้น คุณพูดว่า พวกคุณสองคนทำให้ปาร์ตี้ของฉันยุ่งเหยิง ฉันควรทำอย่างไรถึงจะดี จะลงโทษพวกคุณนะ ฮ่าฮ่าฮ่า จะทำอะไร ฉันคือ ปล่อย คุณรู้หรือเปล่าว่าฉันคือใคร โอ้ สมัยนี้โจนี่ก็เริ่มมีความละอายแล้ว ใช่เลย มาถึงดินแดนของห้าว ยังจะไม่เชื่อฟังอีกเหรอ ห้าว เล่นจนเบื่อแล้ว เก็บไว้ให้พี่ๆเล่นกันนะ สองสาวสวย แค่พวกคุณเชื่อฟังก็พอ วิลล่านี้จะเป็นบ้านของพวกคุณในอนาคต ฉันขอรับรองในฐานะเขยของตระกูลเหยา ความร่ำรวยมั่งคั่งในอนาคตของพวกคุณ ร่ำรวยมั่งคั่ง เธอเป็นเขยของตระกูลเหยานะ ดูให้ชัดๆเลย ฉันคือใครกันแน่ ทำไมต้องเป็นพวกเธอ พวกเธอไม่ไปเที่ยวหรอกเหรอ ไอ้ผู้หญิงเหม็น กล้าทำร้ายห้าวของเราเหรอ พี่ๆมาเถอะ พวกคุณโดนเขาหลอกหมดแล้ว เขาไม่ใช่เขยตระกูลเหยาเลย พวกคุณกำลังสมรู้ร่วมคิด นี่คือการกระทำผิดกฎหมาย เราไม่เคยเรียน ไม่ได้หมายความว่าไม่มีไอคิวห้าวโก้มอบเสื้อผ้าแบรนด์ให้เรา ใส่นาฬิกาแบรนด์ อันนี้เป็นของปลอมหมดเหรอ ใครที่ไม่ถูกกับฟางจือหาว ก็คือไม่ถูกกับเรา ใช่ พวกคุณดู นี่คืออะไร ผู้หญิงสองคนในภาพนี้ มีหน้าตาคล้ายกับทั้งสองคนนี้ จริงเหรอ ฉันคือเศรษฐีอันดับหนึ่งของตงจู ภรรยาของเหยาเจี้ยนสิง เจียงยหวิน